วันที่ 17 ถึง 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงแรมทีวินเทจ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีการจัดประชุมสำคัญของเครือข่ายเพื่อนตะวันออก เครือข่ายที่เกิดจากการรวมตัวของผู้คนหลากหลายอาชีพ หลากหลายภูมิหลัง แต่มีหัวใจเดียวกัน นั่นคือ หัวใจที่อยากทำสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นในสังคมของคนภาคตะวันออก เพื่อนตะวันออก ไม่ใช่เพียงเครือข่ายหรือองค์กร แต่คือกลุ่มเพื่อนที่มองเห็นคุณค่าของการทำงานร่วมกัน ทุกคนต่างมีประสบการณ์ ปัญหา และเรื่องราวจากพื้นที่ของตนเอง เมื่อเชื่อมโยงเข้าหากัน ก็กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ที่สามารถขับเคลื่อนสังคมได้จริง ในการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีเรียนรู้ร่วมกัน เปิดโอกาสให้ทุกคนได้พูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และสะท้อนปัญหาที่พบในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาการพัฒนาเมืองและอุตสาหกรรม ไปจนถึงคุณภาพชีวิต สุขภาพ และการอยู่ร่วมกันของผู้คน ทุกเรื่องราวไม่ใช่เพียงการเล่าความลำบาก แต่คือการมองหาคำตอบ และร่วมกันคิดหาทางออกที่เป็นไปได้จริง ในการประชุมได้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยการแบ่งกลุ่มย่อยตามภูมิทัศน์ของพื้นที่ภาคตะวันออก เช่น พื้นที่เมือง พื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ชายฝั่งทะเล และพื้นที่อุตสาหกรรม แต่ละกลุ่มจะนำเสนอปัญหาเฉพาะของตนเอง และร่วมกันถกเถียง หาข้อเสนอ ข้อสรุป เพื่อสร้างข้อตกลงร่วมกัน ที่สะท้อนทั้งความจริงจากพื้นที่ และความหวังของผู้คนในภูมิภาคนี้ ผลที่ได้จากการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ไม่ได้หยุดอยู่แค่การพูดคุย แต่จะถูกสังเคราะห์ต่อยอดเป็นแนวทางเชิงนโยบาย ที่สามารถนำไปใช้จริงในการบริหารจัดการภาคตะวันออก เพื่อให้การพัฒนาเศรษฐกิจ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของผู้คน เดินไปด้วยกันได้อย่างสมดุล งานในครั้งนี้เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือและการสนับสนุนของหลายฝ่าย ทั้งจาก GSI สสส และเครือข่ายเพื่อนตะวันออกเอง ซึ่งได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เมื่อมีพื้นที่ มีเวที และมีการรวมพลังของผู้คน การเปลี่ยนแปลงในเชิงสังคม ก็เป็นสิ่งที่จับต้องได้จริง ตลอด 2 วันของการประชุม เราไม่ได้เพียงแค่แลกเปลี่ยนปัญหา แต่เราได้สร้างมิตรภาพ ความเข้าใจ และความหวังใหม่ ความหวังว่าเสียงของคนในพื้นที่จะถูกถ่ายทอดออกไปเป็นนโยบายและการปฏิบัติ ความหวังว่าการพัฒนาภาคตะวันออก จะเป็นการพัฒนาที่ใส่ใจทั้งเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของผู้คน และความหวังว่าเพื่อนตะวันออกจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสังคมที่ดีขึ้น ไม่เพียงแต่ภาคตะวันออก แต่เพื่อประเทศไทยทั้งประเทศ เพื่อนตะวันออก คือพลังของคนเล็กๆ ที่เชื่อในสิ่งที่ดี เมื่อรวมกันก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริง
เพื่อนตะวันออกเรียกเรากลับไป บ้านที่ไกล